ขาอ่อน
พี่พี่จะบอกเบิ้งเออเออ
โอ้โหโดน
โอ้ย
โดนโดนโดนเต็มสับ ทำให้เมา เดินเซ
โอ้ยผมเบิ้งทัวร์ผมเวียนหัวเลยถามพ่อกับแม่ผมเบิ้งทัวร์ผมอยากกลับบ้าน โอ้ย เอา
ฮัลโหลค่ะพี่ชายหนูอยู่ที่นี่นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนูเหรอ
มันไวดีเว้ยเดี๋ยวลองสุ่มเลขมั่วๆดิ
ทำงานฮ่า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 แก๊งตอนนี้ใครแก๊งเป็นอัน number one คะ
ไม่รู้ครับ
ทำไมพี่ไม่รู้คะ ทำไมเหรอคะ ฮัลโหลพี่มึงอะไรรู้เหรอพี่เดินตามหนูกันทำไมเหรอคะ
พี่ผมเหม็นแม่ผมมาครับอีพี่ดอกไม้ด้วยนี่คือดอกไอ
โอ้ยมีแพนด้าโตโคตรอ้วนเลย
แกว่าใครอ้วน
โอ้โห มันเป็นได้หมดเลยเว้ยมึงเล่นในครบตัวเลยอะ
สามารถสั่งได้แล้วตอนนี้สั่งเลย
อะไร พี่มุมผมทำไมเนี่ย พี่ครับเห็นแก๊งไอ้นี่ผมไหมพี่ลูกน้องผมหายไปไหนหมดครับเนี่ย หาแล้วน้องผม
สวัสดีค่ะ เอา เอาเอาเอา
เอามาทำเสียงแมวเหมือนชัดเลย
เออ